สวัสดีครับ อยู่กับเกมสงครามเรือนะฮะ อ่ะอาจจะมีเสียงฝนตกหน่อยนะฮะ ถ้ามันเข้าก็บอกด้วยนะฮะ คอมเมนต์ด้วย กดติดตามให้ด้วยนะฮะ โอเค เราแค่หาสมุนเองนะฮะเนี่ย ถ้าเกมตัดหญ้านี่ผมไม่รู้เหมือนกันนะฮะ อาจจะเป็น ข้องของเกมนะฮะ เจอศัตรูแล้วนี่ไง อ้าว ไม่ เรือฉัน ก็ได้ อีกตาก็ได้วะ อืม มันอาจจะผิดข้องของเกมก็ได้นะฮะ ไอที่มันตัดไม่ได้นะครับ โอเคฮะ บอกแล้วนะฮะ ผมบอกคลิปนี้เลย ก็มาดิครับ ไอ้เขียว เขียวเขียวอย่า โอเค สวย สวย อาจจะมีเสียงรบกวนนะฮะ ไม่ว่ากันนะฮะ โอเค อืม ตัวที่สอง ตัวที่สาม เดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อเกมให้นะฮะ โอเค อืม หน้าตาแปลกๆ เจอศัตรูแล้วนี่ไงฮะ อืม เอาไอ้ดำ เย่ ชนะ อ่ะเจออีกแล้ว สวยชนะสอง โอเค ไม่มีอะไรมาก ช่วย ช่วยนี้หน่อยนะฮะ ช่วยคอมเมนต์ แล้วกด กดไลค์ด้วยนะฮะ ให้เป็นกำลังใจ ขอบคุณฮะ โอเค เงินหนึ่งร้อยแล้ว ไปเอาไปหาศัตรูต่อดีกว่า ไม่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว สวยแตก โอ้โหไอเจอแกตลอดเลยนะ ไอ้ดำ เฮ้ย เล่นง่ายๆฮะ ขอสู้กับไอเหลืองแค่นี้ชอบจะจบคลิปแล้วนะฮะ มาอธิบายแค่นี้แหละฮะ จบคลิปแล้วฮะ บ๊ายบายฮะ กด กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะฮะ บ๊ายบาย